คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงการงานแบบละเอียด
โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีพฤษภหากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับโดยเนื้อหาคลิปนี้จะประกอบไปด้วย
คนที่กำลังหางานคนที่ทำงานประจำหรือคนที่รับราชการและคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวครับ มาดูในเรื่องของการงานคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการกระทำนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสัญญานะครับคนที่กำลังหางานเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยที่จะคอยช่วยเหลือแต่ก็ มีความพิจารณาเหมือนกันนะดูหน้าสินะคือมีความพิจารณาเหมือนกันว่าเฮ้ยความสามารถเราเป็นยังไงเฮ้ยเราจะให้ประโยชน์อะไรกับบริษัทของเขามันเป็นการที่เขาค่อนข้างพิจารณาเยอะเหมือนกันแต่ว่าความสามารถของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับอย่าไปหลงคำคนหลงความคิดคนจนเกินไปบางทีคนบอกว่าเฮ้ยทำตรงนั้นไม่ดีหรอกนะเขาไม่เลือกคุณหรอกเพราะว่าความสามารถคุณไม่มีอะไรเงี้ยเหมือนมีคนดูถูกคุณเยอะนะครับดังนั้นอย่าไปใส่ใจคำพูดคนมั่นใจตัวคุณเองเอาไว้นะครับเพราะไพ่ขึ้นตัวตนคุณเป็น The World เลยนะคือความรู้ความสามารถทักษะอะไรต่างๆเดี๋ยวคุณพร้อมอยู่แล้วนะครับดังนั้นลุยให้เต็มที่ทำให้สุดความสามารถดีที่สุดเลยเพราะว่าในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องคนรอบข้างช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับแต่อาจจะมีบางคนบ้างนะที่จะ มาดูถูกดูแคลนคนดูถูกดูแคลนคุณนะครับเพื่อจะ เหมือนลดด้อยค่าคุณเพราะเกิดจากความอิจฉานะระวังให้ดีเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้คุณสำคัญตัวเองผิดไปนะครับ ดูซิว่าไพ่แนะนำอะไรบ้าง ไพ่ขึ้น7ดาบโอ้ชาวนางูเห่านะระวังคนเหมือนกันคนที่เขาไม่ค่อยหวังดีกับคุณเนี่ยบางครั้งมันก็บางทีคุณเนี่ยอย่าไปหลงความคิดนะมันทำให้คุณคิดไปเองในเหมือนแบบหลงคำเชื่อคนมากเกินไปนะคือไพ่ข้อเสียคือมันหลงเชื่อคนง่ายๆนะครับคือมันหลงเชื่อคนง่ายๆปุ๊บอะเวลาเขาพูดอะไรมาคุณก็ฟังไปซะทั้งหมดนะบางทีมันก็ต้องระวังไม่งั้นเนี่ย คุณจะเกิดความสำเร็จได้ยากเหมือนกันเพราะว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยมันต้องเกิดจากความมั่นใจก่อนนะครับเกิดจากการเตรียมตัวของตัวคุณก่อนนะอะไรที่คุณมั่นใจก็ทำไปเลยนะไม่ต้องไปคิดเยอะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดีเสมออยู่แล้วนะครับอ่ะอย่างที่2จะออกมาไพ่ขึ้น The Lover นะครับไพ่ขึ้นเตือนตำแหน่ง The Lover อีกแล้วนะไพ่ขึ้น The Lover 2รอบเลยนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความอ่อนไหวทางจิตใจนะแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณทำรักในสิ่งที่คุณทำนะคุณรักสิ่งไหนอยากทำงานแบบไหนภาพในหัวของคุณเป็นอย่างไรคุณก็ทำให้เต็มที่นะครับในเรื่องการทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้ตัดสินใจแล้วก็ทำเลยนะครับแล้วก็ความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นเพียงแค่ว่าบางอย่างก็ต้องรอคอยบ้างบางอย่างก็ต้องเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะความรู้บ้างเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมันก็ อีกไม่ไกลเกินเอื้อมหรอกนะครับในเรื่องความสำเร็จนั่นเอง มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำมาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างไพ่แนะนำไปแล้วนะไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นไปในเรื่องของปีระกานะการที่มีความมั่นใจนะกล้าหาญต่อสู้ไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้นะครับเป็นพลังงานแบบนั้นเลยนะไพ่ขึ้นพญาครุฑมีโอกาสไปไหว้พญาครุฑนะถ้าหากใครจะไปสอบเกี่ยวกับราชการถ้าใครจะไปเกี่ยวกับการที่จะแบบเป็นทหารเป็นตำรวจอะไรก็ตามหรือเป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นอะไรก็ตามเนี่ยไหว้พญาครุฑนะครับก็ส่งเสริมนะส่งเสริมเหมือนกันในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานนะสำหรับคนที่กำลังหางานงานประเภทนี้หรือ ไม่เป็นเพศนี้ก็ได้นะพระครุฑเนี่ยท่านจะส่งเสริมให้อำนาจให้บารมีนะครับเกี่ยวกับความสำเร็จอยู่แล้วนะครับดูซิไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการใส่บาตรนะครับแล้วก็การปล่อยนกรวมไปถึงการใส่บาตรกับพระบวชใหม่นะเราก็ลองดูนะตามไปตามวัดวาอารามต่างๆหรือเห็นประกาศที่ไหนในเรื่องของการ ร่วมบุญกับพระบวชใหม่นะการที่พระบวชใหม่เหมือนพอเวลาท่านกำลังจะบวชเนี่ยเหมือนกำลังรับศีลนะรับศีล227 ข้อเนี่ยเหมือนเป็นพลังงานที่ ศีลครบพอดีแล้วเราใส่บาตรเหมือนเป็นความเชื่อเนาะจะได้ส่งผลบุญนะในเรื่องของบุญเนี่ยค่อนข้างเต็มเปี่ยมแล้วคุณเองก็จะมีพลังงานที่จะให้เกิดความสำเร็จตามสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาได้ด้วยรวมไปถึงการปล่อยนกการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับสรรพสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้หรือเป็นนกก็ได้ที่กำลังตกทุกข์ได้ยากปล่อยให้เขาเป็นอิสระมากขึ้นช่วยเหลือเขาเกื้อหนุนเขาคุณจะรับการสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างได้โดยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เรามาดูเรื่องคนที่ทำงานประจำหรือราชการนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของทองนะโอกาสเริ่มมีเข้ามาเหมือนกันนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ยนะมันอยู่ที่ว่าโอกาสที่มันเข้ามาคุณเตรียมตัวได้มากน้อยแค่ไหนไม่ได้มาง่ายๆนะมันมาพร้อมกับบททดสอบนะครับมาพร้อมกับความท้าทายกับหลายอย่างเหมือนกันนะที่ว่ามาพร้อมความท้าทายเนี่ยมันก็คือว่าตัวคุณเนี่ยจะ เหมือนมองตัวเองยังไงมากกว่า มองว่าตัวเองมีความสามารถหรือเปล่า มองว่าตัวเองไม่มีความสามารถหรือเปล่านะก็ต้องมองให้ดี เพราะว่าการที่มองตัวคุณเองไม่มีความสามารถเนี่ยมันค่อนข้างจะตัดสิทธิ์ในเรื่องความก้าวหน้าตัวเองไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ต้องมองดูเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างค่อนข้างมีพร้อมนะในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความสามารถต่างๆเนี่ยที่มันจะไปถึงจุดความสำเร็จได้เนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่การพิจารณาถึงตามหลักตามความจริงของตัวคุณจริงๆนะครับเพื่อที่จะ ทำให้มันเกิดความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าห้ามไม่ให้ทำแต่เป็นเรื่องของการที่อะไรที่เป็นสิ่งที่ขาดแล้วคุณเพิ่มเติมให้เก่งกาจมากขึ้นจะดีกว่านะครับดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกไพ่ขึ้นเลขของสูงเลยนะไพ่ขึ้น7ไม้คือมันต้องลุยนะครับลุยในสิ่งที่คุณเนี่ยทำได้นะแล้วก็ลุยในสิ่งที่มันเข้ามาในช่วงนี้ในเรื่องของโอกาส ไพ่ขึ้นเป็น butterfly effect นะครับเราขึ้นเป็นสัตว์เลี้ยงมันเป็นความใส่ใจนะไพ่ขึ้นสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือความใส่ใจกับหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะครับแล้วก็เมื่อใส่ใจแล้วเนี่ยผลกระทบ หรือว่าผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวคุณในปัจจุบันเลยนะครับมันจะเกิดความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำจากสิ่งที่คุณตัดสินใจนั่นเองอย่างแล้วเนี่ยอย่าไป คิดลบกับตัวเองจนเกินไปก็แล้วกันแล้วก็ตัดสินแล้วก็ทำให้เต็มที่ก็เพียงพอนะครับอย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้นเดทนะครับในเรื่องของความกลัวความกังวลนี่แหละนะความกลัวที่มันจะเกิดความสูญเสียความกังวลที่มันกลัวว่ามันจะเกิดเรื่องราวร้ายๆกลัวกังวลว่ามันจะต้องไปรับผิดชอบนะรับผิดชอบอะไรมากๆก็กลัวกังวลไปหมดเนี่ยมันคิดเยอะเกินไปนะครับไอ้ความคิดเยอะตรงเนี้ยไพ่ขึ้นว่าบางอย่างไม่ต้องไปคิดเยอะให้ทำให้เต็มที่ดีกว่าเพราะมัวแต่คิดก็จะไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็เรื่องความก้าวหน้ามันก็จะเหมือนแบบมันหลุดลอยหายไปได้ดังนั้นก็คิดอะไรได้ก็ต้องทำแต่ก็ต้องอยู่ในเรื่องของการวางแผนต้องอยู่ในเรื่องของการที่ต้องรอบคอบแล้วก็ระวังมันจะได้ทุกอย่างเนี่ยจะได้ไม่เกิดรอยรั่วและความสำเร็จความก้าวหน้าก็มันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่จะเปลี่ยนแปลงยกย้ายงานนะครับในช่วงนี้จังหวะดีหรือเปล่านะดูซิ สำหรับคนที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนแปลงนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันทุบเลยนะทุบนี่หมายถึงอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจแบบเฉียบขาดนะไม่ใช่ว่าเป็นการตัดสินใจโดยที่มันไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้วางแผนนะถ้าคิดไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้วางแผนเนี่ยไพ่ขึ้นแตกแยกเลยนะครับมันตัดสินใจผิดพลาดเลยต้องมีการวางแผนเอาไว้ก่อนนะต้องขั้นต่ำ 3-4 เดือนขึ้นไปด้วยนะหรือ1ปีด้วยไม่งั้นเนี่ยหากคุณคิดวันนี้พรุ่งนี้จะลาออกแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้นะต้องคิดไตร่ตรองให้ดีดูซิว่า ถ้าไม่ออกล่ะถ้าไม่เปลี่ยนล่ะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจที่มันก็ค่อนข้างจะไปทิศทางที่อย่าพึ่งดีกว่านะครับในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยไพ่ขึ้นว่าถ้าตัดสินใจจริงๆอ่ะต่อจากนี้อีก 3-4 เดือนจะดีกว่านะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นการที่ วันนี้คุณคิดได้นะคุณฟังคลิปนะคุณคิดได้คุณวางแผนได้แต่อย่าเพิ่งทำณปัจจุบันจะดีกว่าไม่งั้นเกิดผลเสียเยอะนะครับเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของทิศทางที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันยังไปทิศทางที่ดีได้อยู่นะครับไม่ได้ ส่งผลเสียส่งผลร้ายเพียงแค่ว่าคุณต้องปรับใจตัวคุณบางเรื่องบางอย่างมากกว่าเพื่อจะประคับประคองในเรื่องงานที่ทำอยู่ให้ดีที่สุด ดูว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง สำหรับไพ่เตือนไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่ลักษมี ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะ ไพ่ขึ้นพลังงานดีนะไพ่ขึ้นพลังงานดีมากๆเลยเพราะว่าไพ่ขึ้นพระแม่ลักษมีเนี่ยหมายถึงความสำเร็จอยู่แล้วนะครับในความก้าวหน้ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วรวมไปถึงพระศิวะด้วยนะครับไพ่ขึ้น Emperor เนี่ยคือเป็นจักรพรรดิเลยนะก็ตรงตัวกับพระศิวะเหมือนกันนะครับแล้วในห้วงช่วงนี้เสริมดวงกับพระศิวะได้นะคือพระศิวะเนี่ยท่านคือเป็นพลังงานที่จะปัดเป่าขจัดปัดเป่าเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะครับขจัดปัดเป่าปราบปรามสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่มัน มาก้ำกลายตัวคุณอุปสรรคต่างๆนานาจะคลี่คลายตัวลงไปได้ด้วยเช่นกันและเสริมดวงนะในเรื่องของพระแม่ลักษมีให้เกิดความสำเร็จความปังมากขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานก็ช่วยได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะครับ เรามาดูซิว่าไพ่บุญญาภิธานว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการถือศีลแปดแล้วเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมแสงสว่าง2ช่องทางชีวิตนะ2ช่องทางความก้าวหน้าให้มีความชัดเจนมากขึ้นก็จะช่วยได้รวมไปถึงการปฏิบัติธรรมถือศีลแปดตามวัดวาอารามต่างๆนะครับไม่ว่าจะไปวัดไหนก็ตามนะถ้าหากคุณตั้งจิตดีๆนะ3วัน7วัน9วันได้หมดเลยนะครับยิ่งดีที่สุดคือ7วัน9วันนะครับก็จะส่งเสริมให้จิตใจตัวคุณมี พลังงานมากขึ้นและทำอะไรก็มีสติมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ดังแล้วเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเป็นอย่างไรบ้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการมันเหมือนเป็นการคิดวางแผนอนาคตนะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยอะไรอย่างเนี่ยมันต้องมีทั้งคิดถึงอนาคตแล้วก็คิดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วคิดอะไรอีกคิดในเรื่องของการที่มันมีการแลกเปลี่ยนนะมีการจัดการบริหารในเรื่องของธุรกิจของตัวคุณให้มันเข้ารูปเข้ารอยนะครับในเรื่องของธุรกิจต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะเกิด ปัญหาต่างๆที่เกิดจากอดีตนะครับปัญหาที่เกิดจากปัจจุบันนะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อจัดการจัดสรรมีการวางแผนที่ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นการหยุดปัญหามากกว่าเพื่อที่จะมองเห็นอนาคตแล้วก็ไปต่อในเรื่องธุรกิจที่ทำอยู่ให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นราบรื่นมากขึ้นไม่เกิดปัญหาที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกนะครับเป็นการหยุดชะงักปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรบ้าง อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ justice นะครับในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะดูถึงความเป็นจริงดูสิ่งที่มันเป็นไปนะครับสิ่งที่มันเป็นความเป็นจริงและมีความเป็นไปเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องบางอย่างต้องรอเวลานะครับบางอย่างมันก็ต้องทำเลยทันทีนะทุกอย่างก็ต้องจัดสรรปันส่วนจัดสรรในสิ่งที่มันควรจะเป็นควรจะทำนะไพ่ขึ้นในเรื่องของวาดรูปเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของการที่วางระบบวางระเบียบแบบแผนให้ดีนะครับบางอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองก็ทำได้นะดูตามหลักความเป็นจริงว่าสิ่งที่ควรทำมันคือสิ่งไหนบ้างสิ่งไหนที่ควรยังไม่ต้องทำก็ได้จัดลำดับให้ดีและมันจะทำให้เกิดความสำเร็จที่มันชัดเจนมากขึ้น อย่างที่2ต่อมาไพ่ขึ้นเป็น2ถ้วยนะครับในเรื่องของการจัดสรรในเรื่องของการจัดการนะการบริหารจัดการในเรื่องของสิ่งที่ทำเนี่ยไพ่ขึ้นการสร้างแรงดูดเนี่ยคือการสร้างพลังใจให้กับตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดเป้าหมายที่ชัดเจนบางอย่างคุณอาจจะโฟกัสไม่ได้แบบเต็มที่อาจจะมีเรื่องของการที่ไปขอคำปรึกษาจากคนรอบข้างหุ้นส่วนนะครับเพื่อนร่วมงานนะในเรื่องคนที่เขาเก่งในเรื่องธุรกิจคล้ายๆกับที่คุณทำนะลองไปปรึกษาลองไปพูดคุยลองไปดื่มกาแฟไปดิ้งกันเพื่อจะได้รับการแลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆมันจะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจมีแรงดูดมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจและเป็นการหาวิธีการจัดการแก้ไขปัญหาในมุมที่คุณเองอาจจะไม่ได้เคยมองก็ได้นะครับ มาดูสำหรับคนที่จะลงทุนนะในห้องช่วงนี้ลงทุนจะเป็นผลกำไรหรือเปล่าจะดีหรือเปล่าในจังหวะในช่วงเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของการลงทุนนะครับลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะมีความไม่แน่ไม่นอนเยอะเหมือนกันนะเรามาดูฝั่งที่ไม่ลงทุนล่ะ ในช่วงนี้นะก็ระวังเหมือนกันเรื่องของการลงทุนค่อนข้างจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของจังหวะจะโคนในเรื่องของการลงทุนที่มันมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินบางส่วนบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันเพราะว่ามันมีอะไรที่มันบดบังนะมีอะไรบางอย่างที่มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้บางตัวที่เราต้องดูให้ดีนะครับต้องรอบคอบให้มากหากจะลงทุนจริงๆในห่วงช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็หยุดชะงักไว้ก่อนนะและอนาคตมันจะมีคนมาช่วยเหลือในสิ่งที่คุณคิดจะลงทุนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นการวางแผนในปัจจุบันเอาไปก่อนนะวางแผนไปก่อนยังไม่ต้องลงมือในปัจจุบันแต่เป็นการวางแผนเพื่ออนาคตว่าโอเคเดือนหน้าค่อยทำโอเคอีก2เดือนค่อยทำเป็นการที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของการลงทุนมากกว่าที่จะลงทุนในปัจจุบันนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่เตือนในเรื่องของชูชกในเรื่องของการที่มันได้รับพลังงานที่มัน เรื่องของธุรกิจที่มันเกิดความสำเร็จมันเป็นเหมือน การได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะครับไพ่ขึ้นปักษาวายุนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเลขเงินเลขทองเลขทรัพย์นะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานของความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันเริ่มจะมีเข้ามานะขึ้นอยู่การตัดสินใจของตัวคุณขึ้นอยู่กับการวางแผนของตัวคุณให้มันเกิดความสำเร็จนะครับเรามาดูซิว่าไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านนะแล้วก็จุดธูป16บอกกล่าวเทพเทวา พลังงานที่เกี่ยวกับการทำความสะอาดเนี่ยคือการปรับฮวงจุ้ยนะการปรับฮวงจุ้ยในเรื่องของบ้านที่พัก ที่ทำงานหรือว่าธุรกิจของคุณที่ทำอยู่นะครับไม่ว่าจะสถานที่ไหนก็ตามเนี่ยให้คุณนะปรับ ให้ดีนะแล้วก็ทำให้มีความสะอาดไม่ว่าจะเป็นหิ้งพระไม่ว่าจะเป็นสถานที่อยู่นะครับมีเป็นระบบระเบียบแค่ไหนนะเทพเทวาท่านชอบในเรื่องของความเป็นระบบระเบียบ มีกลิ่นหอมมีความสะอาดสะอ้านเนี่ยก็จะทำให้มันเสริมให้ธุรกิจตัวคุณเนี่ยมีความรุ่งเรืองมากขึ้นรวมไปถึงการจุดธูป16 ดอกบอกกล่าวเทพเทวานะและเทพเทวาของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นพลังงานวาสนาเกี่ยวกับผู้ชายนะมันจะเป็นท้าวเวสสุวรรณพระศิวะนะหรือว่าเทพเทวาที่คุณนับถือที่เกี่ยวกับผู้ชายนะ ก็สามารถไปขอพรจุดธูป16 ดอกก็ได้บอกกล่าวเทพเทวาให้ปกปักรักษาและเสริมในเรื่องของธุรกิจตัวคุณให้มีความสำเร็จมีความปังมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างแล้วเนี่ยดวงจะได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ